สิ้นหนุ่มนาเสียงเด็ดศรเพชร ศรสุพรรณเสียชีวิตในวัย 74 ปีศรเพชร ศรสุพรรณนักร้องลูกทุ่งในตำนานอีกคนของเมืองไทยเสียชีวิตแล้วที่โรงพยาบาลศิริราชในวัย 74 ปีหลังมีอาการป่วยในช่องท้องมานานเป็นเจ้าของเสียงเพลงฮิตมามากมายอาทิเช่นข้าวไม่มีขายใจจะขาดอภัยให้เรียมรักมา 5 ปี โดยข่าวการจากไปในครั้งนี้นะคะโพสต์โดยลูกชายค่ะนายสิริโชคหรือกล้วยแขกศรสุพรรณได้ประกาศทาง Facebook ส่วนตัวของตนเองแจ้งข่าวว่าหลับให้สบายนะครับพ่อพ่อเหนื่อยมามากแล้วผมสัญญาจะดูแลแม่ให้ดีที่สุดเสียงเพลงของพ่อจะอยู่ในใจของแฟนเพลงทุกคนตลอดไปสำหรับศรเพชร ศรสุพรรณถือเป็นตำนานนักร้องเพลงลูกทุ่งเจ้าตัวเกิดวันที่ 27 มีนาคม 2491 ที่จังหวัดสุพรรณบุรี โดยเริ่มเข้าสู่อาชีพนักร้องจากการเป็นนักร้องเชียร์รำวงของดำแดนสุพรรณก่อนที่เลี้ยงกันชนะจะพาเข้าวงการจนได้พบกับโผผินพรสุพรรณที่ได้แต่งเพลงให้กับศรเพชรจนมีชื่อเสียงโด่งดัง เพลงที่สร้างชื่อให้กับตำนานนักร้องลูกทุ่งคนนี้คือเพลงข้าวไม่มีขายที่ได้รับรางวัลนักร้องดีเด่นเสาอากาศทองคำจากสถานีวิทยุเสียงสามยอดปี 2518 ศรเพชร ศรสุพรรณได้รับฉายาจากคนลูกทุ่งว่าหนุ่มนาเสียงเด็ดมีผลงานหลายร้อยเพลงที่โด่งดังอาทิเช่นข้าวไม่มีขายหยิกแกมหยอกเข้าเวรรอมอเตอร์ไซค์ทำหล่นใจจะขาดอภัยให้เรียมรักมา5 ปีเสียน้ำตาที่คาเฟ่ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะขอบคุณค่ะ